คืนนี้เราจะไปนอนบ้านใหม่กันเป็นคืนแรกค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มนะทุกคน
ท้องฟ้าก็ยังไม่มืดสนิทนะคะ
เราก็ยังขนของย้ายบ้านกันยังไม่เสร็จหรอก
แต่คืนนี้เราตั้งใจว่าเราอยากจะนอนบ้านใหม่พอลูกๆทานข้าวเสร็จแล้วก็พาลูกขึ้นรถก็มาอาบน้ำนอนกันที่นี่เลย
กัน แล้ว บ้านที่เราเช่าอยู่ตอนนี้กับบ้านใหม่เราห่างกันแค่สามนาทีเองนะคะ
พาทุกคนนั่งรถมาดูกันเนาะว่ามันไม่ไกลกันจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กิฟอยู่ที่บ้าน บ้านใหม่นะคะ <laughs> เพิ่งย้ายเข้ามากันตอนสามทุ่มนี่นะทุกคน ตอนนี้ก็สี่ทุ่มยี่สิบสองแล้ว ลูกๆก็นอนกันหมดแล้วนะคะ แต่กิฟก็ยังไม่ได้นอนนะทุกคน เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอันที่ต้องทำมากเลย เดี๋ยวกิฟจะให้ดูนะทุกคนว่าของกิฟอะมันเป็นยังไง ตอนนี้ของรกเต็มบ้านไปหมดเลย พรุ่งนี้คือกิฟจะต้องทำความสะอาดแล้วก็จัดระเบียบบ้านนะคะทุกคน ก็ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะว่า <laughs> เราเอาของมากองไว้ข้างในบ้านกันก่อนนะคะ ตอนนี้ อันนี้นะคะ ทุกคนกิฟอะเอาเสื้อผ้าเก็บใส่ถุงขยะมา <laughs> อันนี้ก็คือกองเสื้อผ้าทั้งหมดเลยนะคะ ของเล่นลูก เสื้อผ้าแล้วก็ ของเล่นลูกทั้งนั้นเลยทุกคน พื้นนี่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถูนะ จะให้ดูตู้เย็นนะทุกคนว่ามันเป็นยังไง ตอนแรกอะกิฟอยากจะได้ตู้เย็นใหม่เพราะว่าตู้เย็นแบบเนี้ย ดู มันไม่มีที่กดน้ำ <laughs> ปกติเราจะใช้ตู้เย็นที่มันมีที่กดน้ำตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน กินน้ำเราก็กดเราก็จะกดปึ๊บไปเลย แต่อันนี้ ไม่มีที่กดน้ำ แล้วทีนี้ เราเพิ่งจะมาเห็นนะ ตอน <laughs> เราย้ายเข้ามาเนี่ยแหละ สามีก็อ๋อเพิ่งจะมาเสียบปลั๊กเนาะทุกคน กิฟจะให้ดูนะว่าตู้เย็นนี้เป็นยังไง เปิดออกมาปึ๊บ ของก็ยังมีไม่เยอะนะคะ ที่กดน้ำมันอยู่ข้างใน แล้วพอมีที่กดน้ำแล้วใช่ไหม มันจะต้องมีน้ำแข็งด้วย น้ำแข็งมันอยู่ตรงนี้จ้า อันนี้นะพอน้ำแข็งมันเพิ่งจะเสียบปลั๊กเนาะ เราเพิ่งจะเสียบปลั๊กตู้เย็นนะทุกคน ถ้าน้ำแข็งมันแบบว่าเป็นก้อนแล้วมันก็จะละมันก็จะไหลลงมาในถาดเอง ตอนแรกก็แบบบ้านนอกมากเลยนะทุกคน นึกว่าตู้เย็นแบบเนี้ย ไม่มีที่กดน้ำกับที่ทำน้ำแข็งแต่ที่ไหนได้เขาไปซ่อนอยู่ข้างในนะคะ แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าอันเก่าที่บ้านใช่ไหมคะ ถ้ามันอยู่ข้างนอกแบบเนี้ย ถ้ามันอยู่ข้างนอกใช่ไหม ลูกอ่ะจะชอบไปกดเล่น แต่ถ้ามันอยู่ข้างในอย่างเงี้ยลูกจะกดเล่นไม่ได้นะคะ คืนนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะห้าทุ่มแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย